good <c oughs> very good อันนี้นี่ล่ะคุเลเล่เหรอเออค o k a มาให้แม่งอยู่เนี่ยบอกให้บอกให้เขาเรียกเพลงขอไทยได้ให้ตีจังหวะโอเคเวลี่กูดีท่าสอง and you israel pray แต่งเองเลยนะ the fair corley แต่งเองเลยไรส์ I don't know the the word o ดนสดเลยอ่ะเขาเขาไม่เข้าใจฟังเลยดิ